ใครไม่เคยเห็น พามาดูเขาเก็บมะเขือเทศ เก็บประมาณนี้ แต่ลูกเหลืองๆ เก็บ ไม่ยากแต่ก็ลำบากที่เก็บ พอเราเก็บได้เต็มกระป๋องแล้วเราก็มาใส่นี้ ประมาณนี้ เต็มบล็อกนี้ก็ได้ห้าดอล แล้วก็จะเก็บใหม่ นี่ยาวไปโน่น พามาดูเขาทำงานกันแต่ก็ไม่ให้ถ่ายแล้วเราก็ถ่ายดูที่เฉพาะตัวเราทำงาน เก็บให้เร็ว เก็บเร็วก็ได้เร็วเก็บช้าก็ได้ช้า เราก็เด็ดใบมันออกนี้จะได้เห็นว่า บ้านเป็นยังไง ลำบากแต่ก็ภูมิใจเหนื่อย นี่นี่ดูดิ เป็นปุ่มเลย ตรงนี้เยอะ ฝั่งตรงนี้ยิ่งเยอะอีกนี่ เห็นไหม นี่แหละคืองานเมืองนอกที่เขาบอกว่าอยากมาทำกัน มันต้องอยู่กับดินกับหญ้าอย่างนี้ แล้วก็ผักไป นี่ประมาณนี้เราก็กลับมาเก็บที่เก่า แล้วก็เก็บเดินไป